ล้างองุ่นไซมัสคัดไว้แล้วเดี๋ยวจะเด็ด แช่ช่องฟรีซ เป็นไอศครีมเลยค่ะ ล้างทีละลูกเลยดีกว่า พวงใหญ่มากสัก2 โลได้ สวัสดีค่ะทุกคน พี่กาแฟสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากไปเล่นใช่ไหมคะ เมื่อวานเราเอาองุ่นไซมัสคัสแช่ฟรีซไว้ แล้วก็นี่ก็เลยเอา อะไรนะ แตงโมกับสับปะรด แช่ฟรีซไว้ด้วย เดี๋ยวจะเอาทั้งองุ่นไซมัสคัส แตงโม แล้วก็ สับปะรดที่แช่ฟรีซเอามาปั่นเครื่องสมูทตี้กันค่ะ แล้วก็ไปใส่กาแฟ โอ้ มันจุบจุบรุนแรง <laughs> ความหอมแต่เช้า อุ้ย อุ้ยกำลังออก อุ้ยกระเด็น ปุบปุบปุบอย่างไว โอ้ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟไว้ก่อน เดี๋ยวไป ทำเมนูกาแฟกันค่ะทุกคน เมนูชื่อว่า อะไรนะที่เราคุยกันเมื่อกี้ องุ่นไซมัสคัส แตงโม แล้วก็สับปะรดแช่ฟรีซไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำสมูทตี้ เป็นสมูทตี้ผลไม้รวม แล้วใส่ กาแฟเอสเปรสโซ่เลยดีกว่าเนาะ จะได้เข้มๆด้านบน เป็นเอสเปรสโซ่สมูทตี้ผลไม้รวมค่ะ นี่ไง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อันนี้ฟิตเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน <laughs> หั่นทีหลัง พี่ลืมหั่นไว้ก่อน แข็งโป๊กๆเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆองุ่นไซมัสคัสก็ หั่นเหมือนกันนะคะ ความเขียวแดงเหลือง เดี๋ยวดูสมูทตี้จะออกมาเป็นสีอะไร นี่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ใช้ความหวาน จาก ตัวผลไม้เลยค่ะ โอ้โห เยอะไปไหม ขนาดถามแบบนี้ยังจะใส่ แครอทไปอีกนิดนึง <laughs> แอบชิมกาแฟไป หอมเนียนละมุนมาก รอพักรอก่อนนะจ๊ะ เราปั่นก่อน เดี๋ยวลืมใส่เกลือฮิมาลัยสีชมพูไปสัก ปลายช้อนละกัน เสร็จแล้วก็ปั่นค่ะทุกคน รู้สึกสีแดงจะชนะทุกสิ่ง <laughs> โอ้โหโอ้โห มาแล้วสมูทตี้โอ้ โอ้ยลืมเว้นที่ให้กาแฟเดี๋ยวกินไปนิดนึงก่อน อันนี้เขาเรียกชิมไม่เรียกกินละเพราะนี่ต้องเอา เว้นที่ไว้ให้กาแฟ สีแตงโมเด่นแต่ว่า กลิ่นอ่อนสุด กลิ่นของไซมัสคัสมาอันดับแรกแล้วก็เอา สับปะรดภูแลแล้วถึงจะตามด้วยกลิ่นแตงโม แครอทได้กลิ่นเบาๆมาไกลๆ <laughs> เขาใส่ไปนิดนิดเดียวอุ้ยขึ้นหัว ขึ้นหัว หัวขึ้นเบ้าตา จี๊ดๆ กินก่อนใส่กาแฟแล้ว เอสเปรสโซ่นี่ เทแบ่งไว้ ตอนนี้ น่าจะเย็นละ เมื่อกี้ที่แอบชิม <laughs> เราจะใส่ข้างหน้านี้เลย1ช็อต จิบอีกรอบ มันละมุนมากมันมีติดขมนิดๆแต่แบบ หวานลงไปแล้วแบบ หวานลงไปแล้วกลืนลงไปแล้วหวานลงคอไปเลย นี่นะจะใส่แล้วนะ <laughs> มุมนี้ดีกว่าไม่ลองอะไรสักอย่างให้เขาลงไปปนกัน วิว โอ้โหมีทั้งแดงทั้งน้ำตาลไปอีกถ้ายังเห็นความแตกต่าง สีเอสเปรสโซ่แบบเข้ม กับผลไม้รวมรอบด้าน นี่สวยงามไปอีก ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเอานี้ดีกว่าจะดูดกาแฟ มันปนไปกับสมูทตี้ผลไม้รวมแล้วค่ะ ละมุนมาก ไม่เหลือความขม หวานธรรมชาติแล้วมาหวานกาแฟอีก หวานผลไม้แล้วก็หวานกาแฟ หวาน ผลไม้หวานธรรมชาติ หอมมีกลิ่นกาแฟองุ่นสับปะรดแตงโม และตามด้วยแครอทสุดท้าย ตามลำดับ ก็จะหมดแล้วตามลำดับ <laughs> อร่อยสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน